กราบสวัสดี FC ชาวช่องทุกท่านนะคะวันนี้เรานำทุกท่านเดินทางมาที่จังหวัดชลบุรีนะคะเราอยู่ที่พัทยาซิตี้ เรากำลังจะเดินทางมุ่งหน้าไปยังเกาะล้านนะคะเกาะที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วน้ำใสสะอาดเดี๋ยววันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญนะคะที่จะเดินทางไปร่วมกับเรานะคะที่จะเดินทางไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะตามกันไปดูว่าที่เกาะล้านนะคะจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะตามกันไปเลยค่ะ ตอนนี้เรานำทุกท่านเดินทางขึ้นเรือแล้วนะคะ เรือแบบนี้ไม่ใช่สปีดโบ๊ทนะคะราคาคนละ30 บาทสปีดโบ๊ท150นะคะเพราะฉะนั้นเราเลือกอะไรคะเราไม่รีบ แต่เราวิ่งเมื่อกี้คือเหนื่อยมาก ก่อนอื่นเลยนะคะเจ้าหน้าที่จะต้องแจกร่มแจกเสื้อชูชีพให้เราใส่เพื่อความปลอดภัยนะฮะ ไม่ให้มีดราม่า ต้องใส่เสื้อชูชีพ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศทางระหว่างไปเกาะล้านนะฮะ อันนี้ก็คือนักท่องเที่ยวที่เดินทางร่วมกับเรานะฮะ ตอนนี้แขกรับเชิญของเราใส่ชูชีพแล้วนะฮะเป็นยังไงบ้างฮะ
เหนื่อยมาก
ตื่นเต้นไหมฮะ
เหนื่อยมากครับ
เหนื่อยมากนะฮะ
เขาบอก
เหมือนแบบ
5 นาทีแต่ เขาก็ยังรอ
เหมือนประกาศรอบสุดท้ายผู้โดยสารชื่อจุดๆๆกรุณาขึ้นเครื่องเราก็เลยวิ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
แต่ตอนนี้หายเหนื่อยหรือยังฮะ
ยังไม่หายครับยังไม่หาย
<laughs> ยังหอบอยู่นะ ไม่ใช่แบบหอบของนะฮะหอบเหนื่อย อยากนั่งเรือสำราญไหมคะ
เคยนั่ง
ต้องเก็บเงินสัก100,000ค่ะ ตอนนี้ก็คือ นั่งเรือไม้ไปก่อน ตอนนี้เราเดินทางนะฮะถึง เกาะล้านแล้วนะฮะเกาะล้านจะมีอยู่2หาด หาดตาแหวนกับหาดหน้าบ้าน ตรงนี้
ใช้เวลา
ใช้เวลากี่นาทีฮะ
20 นาที
20 นาทีในการเดินทางเพราะฉะนั้นเรากะเวลากลับได้ถ้าไม่มีฝนตก
พายุเข้า พายุเข้า
อันนี้เป็นหาดหน้าบ้าน ที่พักของเราจะอยู่หาดนี้ เดี๋ยวอาจจะเดินไป ได้อยู่มั้ง เราค่อยไปหาเช่ารถต่อนะฮะ เพื่อที่จะเดินทางท่องเที่ยวบนเกาะนะ Have a good day เพราะว่าวันนี้ มาถึงก็คือฟ้าใสฝนไม่ตก ตอนนี้เราเดินทางสู่ท่าเรือ หน้าบ้านมันจะเดินทางไปที่พักก่อนนะฮะเนาะน่าจะอยู่แถวแถวนี้ ถ้าไม่ผิดพลาด เมื่อเราลงมาหาดหน้าบ้านแล้วเดินเข้ามานิดนึงนะฮะตรงบริเวณนี้จะเป็นอาคารที่พักผู้โดยสารขาออก departing building ซึ่งเราจะเจอจุดที่เป็นเช่ามอเตอร์ไซค์อยู่นะฮะก็คือมีค่าบริการเช่ามอเตอร์ไซค์ค้างคืน 400 บาท แล้วก็ ถ้า one day ก็ 300 บาทนะฮะแล้วก็มี การแบบว่าโฆษณาในเรื่องของค่า ใช้จ่ายในทริปต่างๆ เช่นการเล่น Paragliding Jet Ski Banana Boat Sea Walker แล้วก็ตรงนี้จะมีจุดที่เราสามารถไปเยี่ยมชมหาดต่างๆได้นะฮะเนาะตอนนี้รถมาถึงแล้วนะฮะ <laughs> พัก EP วิลล่าเนาะ เปิด Google ไปเลย ครับหาดแก้วมอเตอร์ไซค์ได้แล้วนะฮะ ก็คือน้องกัปตัน 38เบอร์โทรตรงนี้ พร้อมที่จะลุย นะฮะจุดบริการเช่ารถมอเตอร์ไซค์จะมีพี่ใส่เสื้อวินรออยู่ตรงนี้หน้าคาเฟ่อเมซอนนะฮะ แล้วก็จุดซื้อตั๋วตรงนี้ และตรงจุดชมวิวที่เราถ่ายรูปไปเมื่อกี้นะฮะ ตรงบริเวณด้านข้างๆ ก็จะมีองค์หลวงปู่ทวดนะฮะ ซึ่งน่าจะเพิ่งสร้างแล้วก็กำลังมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ของวัดแห่งนี้อยู่นะฮะ ก็คือเป็นสถานปฏิบัติธรรม ก็คือเป็นทาง ถ้าสมมติจะมาจุดชมวิวตรงนี้ก็จะคือจะผ่านซุ้มประตูที่เขาบอกว่าเป็นสถานปฏิบัติธรรมขึ้นมานั่นเองนะฮะเนาะ ก็ ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาตรงนี้ได้นะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะมีที่พักนะฮะเป็นแบบว่าลานบินรมร่อนนะฮะเนาะก็น่าจะมีจุดบริการตรงนี้ที่แบบบินไปตรงนี้เลย นะฮะเนาะ นะฮะวิวตรงนี้ ขออนุญาตถ่าย
วัดเขาใหญ่จ้า
วัดเขาใหญ่เนาะเมื่อก่อนมีแต่ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีใช่ไหม
มีหมด
อ๋อ
แต่คน
มันมี
ส่วนมากจะมาถึงแค่นี้
อ๋อก็คือแต่ว่าหลวงพ่อ หลวงปู่ทวดนี่เหมือนเพิ่งมีเนาะคุณแม่
มีได้กี่ปีแล้วมะเล็ก มีได้กี่ปีแล้วนะ
หลวง หลาย
เป็น
10 ปีแล้วเหรอฮะอ๋อ
สิบเหมือนกันจ้ะ
ครับ <laughs> เมื่อก่อนมาประมาณ10 ปีก่อนเนี่ยน่าจะไม่ได้สังเกตเนาะ อันนี้เป็นจุด paragliding จุดบินลมร่อน มีการ test ก่อน ขึ้นแล้วนะฮะตรงจุดนี้ที่เราถ่ายวิว โทษ test ลมอ้าวบินเลยนะฮะโอ้ บินถลาถลาแล่นลมบินล่องบินลอยนะฮะเจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา <laughs> มีการ ถ้าลม เราสามารถ control ได้ อันนี้จะเป็นการ test ว่าใช้งานได้จริงไหมก่อนที่ จะให้ลูกค้าขึ้นหรือเปล่า เหมือนเรา test drive รถยนต์นะฮะ ตามที่เขาแจ้งนะฮะตรงจุดนี้ มาใช้บริการได้ อันนี้จะมีการ landing หรือเปล่า นี่ก็คือการ test landing ตรงจุดนี้ถ้าเป็นเฮลิคอปเตอร์ก็คือเป็นตัว H <laughs> ไม่ land ไปต่อนะฮะเพราะว่าอะไรฮะ เรายืนเป็นอุปสรรคในการ landing หรือเปล่า มาอีกแล้วนะฮะจะ land หรือเปล่าจุดนี้ กระดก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  land แล้ว เป็นการ test แบบถึงอย่างปลอดภัยนะฮะ
อีก200 เมตร เลี้ยวขวา
ทางลงดอย เห็นวิวด้านข้าง แต่เราต้องอยู่ตรงกลางความยากระดับ8กะโหลกแม่ชีบอกว่ามีทางขึ้นไปอีกแต่ดีกว่านี้แต่เรา
เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวขวา
ต้องค่อยๆนะฮะ ตรงนี้เลยนะฮะ สามารถมาเยี่ยมชมได้
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ตอนนี้เราจะไปเที่ยวกันต่อใช้บริการ Grab Bike ท่ามกลางอากาศปิดวันนี้เราชอบเพราะว่าไม่แดดไม่ร้อน
เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวซ้าย
ตอนนี้เรานำทุกท่านเดินทางมาถึง หาดตายายซึ่งเป็นหนึ่งหาดที่เป็น recommend ของเกาะล้านนะฮะ มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจำนวนมากมาย warning บอกว่าอะไรบ้างก็คือ ให้พักผ่อนอย่างเพียงพอไม่ดื่มสุรา เล่นในเขตที่แบบว่าให้เล่นนะฮะมีพารา เซลลิงอยู่ตรงนี้ด้วยนะ มีจุดแบบให้พักผ่อน แล้วก็ถ่ายรูปได้ตรงนี้นะ มีโขดหินตรงนี้ ตอนนี้อากาศเริ่มปิดแล้ว
Wow.
ตอนนี้เรานำทุกท่านเดินทางมาเที่ยวยังหาดตายายนะฮะ จะเป็นชายหาดเล็กๆประมาณไม่กว้างมากนะฮะ มีเวิ้งนี้เวิ้งเดียว แล้วก็มีหินขนาบข้างอยู่สองข้างทาง ซึ่ง มีจุดให้เล่นน้ำอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นหาดเล็กๆที่สามารถเดินทางมาโดยมอเตอร์ไซค์ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นใครอยากมาเห็นที่แบบสงบสงบ แล้วก็ มีบริการของร้านค้าน่าจะมีอยู่ร้านเดียวหรือ2ร้านอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่เยอะมาก ไม่มีจุดเช่าแบบว่าให้เป็นเต็นท์นอนผ้าใบให้ดูวิวดูอะไร ก็คือแบบนั่งข้างๆหาดแล้วก็ดูวิวน้ำทะเลกันได้ ตำนานโค้ง แบบ น่ากลัว
เลี้ยวขวา
พอยัง
บรรยากาศ หาดตาแหวนนะคะ มีนักท่องเที่ยวละลานตา ชาวจีนหายไปชาวอินเดียเต็มเลยนะฮะ กุศลามาลากุม ตอนนี้เรานำทุกท่านเดินทางมายังอีกหาดหนึ่งนะฮะ ที่เป็นหาดยอดนิยม เพราะว่าหาดนี้ เป็นหาดที่มีการนำเรือมาขึ้นฝั่งก็คือหาดตาแหวน หาดตาแหวนจะ เป็นแหล่งที่ทุกคนหลายคนโดยมากมาเล่นน้ำตรงนี้ เพราะว่าท่าเรือเทียบตรงนี้ได้ แล้วก็มี โต๊ะเก้าอี้ผ้าใบให้บริการแบบทั้งหาดนะที่เราเห็นแบบจาก top view ลงมานะฮะ แล้วก็ ตอนนี้นะฮะก็ยังเห็นประชากรหลายๆคนก็ยังเล่นน้ำกันอยู่นะ มีบริการห่วงยาง มีบริการแบบว่าเล่น banana boat นะฮะ มีบริการแบบพายเรือคายักตรงนี้ แล้วก็ ที่สำคัญมีร้านอาหารแล้วก็ที่พักตรงนี้เยอะมากนะเราถ้าสมมุติว่า ที่พักตรงนี้นะฮะ ถ้าสมมติว่าตาดีได้ตาร้ายเสียนะฮะ ก็บางที่ก็จะราคาไม่แพงพันนิดๆแต่บางที่ก็จะราคาแพงนิดนึงนะฮะเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแหล่งเป็นโซนที่ popular สำหรับผู้ที่จะมาเยือนเกาะล้าน แล้วถ้าสมมติเรามา one day trip เขาก็จะมา drop เราอยู่ตรงนี้นี่แหละฮะ ก็คือหาดตาแหวนเพื่อที่จะเล่นน้ำกินข้าวนะฮะ นั่งชมทะเลตรงนี้นะฮะเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ popular นะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางมุ่งหน้าสู่หาดทองหลาง ก็จะผ่านหาดตาแหวนที่เราผ่านมาเมื่อกี้ที่มีแบบ นักท่องเที่ยวมากมายนะฮะเป็นจุดที่แบบลงเล่นน้ำได้ เพราะฉะนั้นจะมีคนเยอะ แล้วก็ถ้าผ่านหาดตาแหวนมาก็จะต้องตรงมา ตามทางนะคะ ก็จะเป็นหาดทองหลาง ซึ่งน่าจะเป็นจุดที่ น่าเยี่ยมชมอีกหาดหนึ่งเดี๋ยวจะไปดูว่ามีความพิเศษยังไงของหาดนี้นะฮะ แล้วเราเดินทางมาถึงแล้วหาดทองหลาง ก็เป็นหาดเล็กๆเช่นกัน แต่ตรงหาดนี้มีที่นั่งให้บริการนะฮะ สามารถนั่งเล่นได้ มีโขดหินอยู่บริเวณรอบหาดนะฮะ แล้วก็มีจุดเล่นน้ำอยู่บริเวณตรงนู้น น้ำก็อาจจะไม่ได้ใสมากนะฮะ เราเดินทางมาถึงหาดทองหลางนะฮะ จุดนี้ก็คือเป็นหาดทองหลาง ที่อยู่บริเวณเหมือนด้าน ขอบของเกาะเลยนะฮะ ซึ่งผ่านหาด ตาแหวนมานะฮะ ก็จะเป็นหาดที่แบบนั่งพักผ่อนได้นะ มีรีสอร์ทอยู่แถวนี้นะฮะเนาะ แล้วก็มีจุดที่เพิ่มเติมขึ้นมาจุดบริการให้แบบเป็นผ้าใบเป็นเต็นท์ให้นั่งพักผ่อนนะฮะเนาะ แล้วก็ลงเล่นน้ำได้ แต่ก็ไม่ค่อยมีใครเล่นน้ำ น้ำมันน่าจะลึกมาก
น้ำ ลึก
แต่ว่ามันไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะฮะเนาะ โอเค นะฮะ แล้วก็จุดด้านบนอย่างที่บอกเป็นจุดที่เราไปถ่ายรูป เป็นหลวงปู่ทวดอยู่ด้านบนนะฮะ ก็จะเห็น จุดของ top view ของหาดตาแหวนเลย ตรงนี้เป็นโค้งอีกโค้งที่อันตราย ต้องมีการเกาะเอวไว้นะฮะ เพื่อความเซฟ ไม่ควรแซงค่ะเนาะเพราะว่าเส้นทึบ ทางในตำนานใน TikTok อีกแล้วที่บอกว่าเป็น ทางลัดไปฮะ
คุณมาถึงแล้ว
โค้งแบบนี้เลยนะฮะ เสียว โค้งพับผ้าในตำนาน โค้งพับผ้า จะรอดูว่ามันจะสวยขนาดไหน เสียว อ๋อเขาบอกว่ามันมีทางลัดอยู่ตรงนี้
เออเขายังมาตรงนี้เหรอ เอออันนี้มันก็เป็นตั้ง
เออ ทุกคนสัญจรโห ทำไม <laughs> เรามาโผล่ตรงนี้ งงมากแม่ น่าจะเป็นอีกหนึ่งหาดที่น่าสนใจเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาถึงหาดนวลนะฮะ หาดแห่งนี้อย่างที่บอกว่า มีแบบชิงช้าให้นั่งถ่ายรูป แบบสวยๆ มีของขายตามรายทางมากมายนะฮะ
อีก 200 เมตรคุณจะถึงจุดหมาย
ใครไม่ได้เอาเสื้อมาก็มาช้อปปิ้งตรงนี้ได้นะ แล้วก็มีจุดบริการนะฮะ นั่งริมหาด มีบริการบานาน่าโบ๊ท ตอนนี้นะฮะเรานำทุกท่านเดินทางมายังหาดนวลแล้วนะลักษณะของหาดนวลก็จะเป็นชายหาดที่ไม่กว้างมากนะฮะแล้วก็ มีจุด ไคลแม็กซ์หรือจุดที่ห้ามพลาดก็คือการถ่ายรูปชิงช้ากับต้นไม้นะฮะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีจุดบริการนักท่องเที่ยวต่างๆมีร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของมากมายแล้วก็จุดบริการแบบว่าให้นั่ง เหมือนเป็นผ้าใบนะฮะเนาะให้นั่งอยู่บริเวณนี้แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมี เครื่องเล่นนะฮะ Banana Boat แต่ต้องระวังนะฮะเพราะว่า คอของท่านอาจจะได้รับการกระทบกระเทือนถ้าสมมติว่ามีการกระแทกเพราะฉะนั้นนะฮะ ต้องเล่นอย่างระมัดระวัง เพราะเราเคยมีเคสมาแล้วว่าเล่นบานาน่าโบ๊ทแล้วกระดูกคอหักค่ะ เพราะฉะนั้นต้องแบบว่า เล่นอย่างระมัดระวังนะฮะแล้วก็ขอให้ทุกท่านที่เล่นก็ปลอดภัยนะฮะ บริการที่เขาทำชิงช้าไว้ก็จะมีอยู่2จุดคือจุดนั้นแล้วก็มีจุดตรงนี้นะฮะเนาะต้นใต้ต้นไม้ บริเวณหน้าหาดเลย เรามาเยือนไอติมในตำนานนะฮะ มีการปรุงรสอันนี้เป็นอะไรฮะสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
แล้ว ช็อกโกแลตนะฮะ สนนที่5ก้อน40 บาทนะฮะ จุกจุก <laughs> ใส่อะไรอีก
คาราเมล
เอาคาราเมลอีกหนึ่ง เพิ่มนับขาเหมือนรมต.บอกนะฮะ <laughs> นับไปเลยนะฮะทุกก้อน น้ำตาลแม็กซ์ ตอนนี้นะฮะเมื่อเราไปเที่ยวทะเลแบบร้อนๆแล้วนะฮะเราก็จะมาแวะกินไอติมนะฮะที่ร้านตอนนี้อย่างที่บอกว่า5ลูก40 บาทนะฮะก็มีสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตนะฮะเลมอน mango วานิลา รสชาติไอติม คล้ายๆ ไอติมบอล
อืมหอมกว่า
หอมกว่า
มีความหอม
ความเข้มข้น อาจจะไม่เท่า แต่ก็ เหมาะสมกับราคาค่ะ สามารถ add on แบบของกินเล่นเพิ่มได้
หนูจะเข้ากล้อง
เพราะฉะนั้น ใครไปทางผ่านไปหาดนวลก็จะเห็นร้านไอศกรีมอยู่บริเวณด้านข้างทางก็แวะได้นะฮะ อุดหนุนน้องๆได้ นะฮะ กินไอติมให้ชื่นใจแล้วก็ค่อยไปเที่ยวต่อนะ ติมไหม หมาถ้าจะร้อนนะฮะ รับประทานแบบ ฉ่ำ
นี่ว่าน่าจะมะม่วงเนาะ อืม
ถ้าเป็นพี่จองคัลแลนก็น่าจะใช้อาหารหมาไปแล้วแต่เราก็คือ ไม่มีอาหารหมาฮะ
มะม่วงอร่อยมาก
อือหือ
ขอเทียบเนี่ย
ฮะ
สวย
เนี่ยทางแบบจึง ตำนานทางในตำนาน <laughs> ได้ยินเสียงชายแท้กรี๊ด เหลียวหลังไปไม่มีผู้หญิงเลยแต่มีเสียงกรี๊ด งงมากแม่เหนื่อยไหมฮะ ขับรถหน้าดำมาก ตอนนี้เรานำทุกท่านเดินทางมายังอีกหาดหนึ่งแล้วนะฮะอันนี้ก็คือหาดแสม หาดแสมจะมีนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติชาวยุโรป เยอะหน่อยนะฮะซึ่งโซนหาดตาแหวนจะเป็นชาวอินเดียซะเยอะแล้วก็ชาวเอเชียนะฮะหาดนี้จะเป็นชาวแบบต่างชาติโซนยุโรปเพราะฉะนั้นใครอยากเห็นอาหารตา ก็มาตรงนี้ได้นะฮะเป็นหาดที่แบบทรายขาวมากดูทรายขาวมากแล้วก็น้ำทะเลใส สามารถลงเล่นได้ตรงจุดที่เขาแบบให้ลงเล่นนะฮะตรงที่แบบกรอบอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีการให้เช่านะฮะห่วงยางนะฮะมีเซิร์ฟให้เช่านะฮะ เหมาะกับการมาอาบแดดตอนนี้อากาศไม่ร้อนมากนะฮะ ก็ บริเวณนี้ก็คือจะมีโซนที่แบบให้เช่า เป็นให้เช่าเตียงผ้าใบ ให้นั่งเล่นตรงนี้ได้นะฮะเนาะ
นี่จ้ะ
บนลูก
ไม่มีห่วงยาง ใส่เหลือง
ตรงบริเวณริมหาดนะฮะ จะเห็นจุดชมวิวกังหันอยู่ตรงนั้นที่เขาบอกว่าทางขึ้นโหดมาก ไม่ควรไป เพราะว่าอยู่บนหาดก็เห็น วิวตรงกังหันตรงนี้ได้เลยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ลานให้แบบว่าเรือเจ็ตสกีมาจอด เดี๋ยวเราจะลงทะเลไปสัมผัสน้ำทะเลนะฮะ น้ำทะเลค่อนข้างใส มองเห็นโขดหินอยู่ด้านล่างเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นจุดที่แบบว่า ควรเล่นน้ำเพราะว่า นักท่องเที่ยวไม่เยอะน้ำใสคล้ายๆหาดตาแหวน แต่ว่าความวุ่นวายน้อยกว่ามาก ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวแบบชาวอินเดียเยอะมากที่บริเวณหาดตาแหวนนะฮะ
น้ำนี่จุดศูนย์ นี่0.1
ตอนนี้เรานำทุกท่านนะฮะเดินลงทะเลมาแล้วมาสัมผัสน้ำของ เกาะล้านนะฮะตรงหาดแสม หาดแสมนะคะก็จะเห็นว่าตอนนี้มีจุดบริการของเต็นท์นั่งนะคะทั้งหาดเลยนะคะเนาะ ก็มีบริการมากมายสามารถเลือกร้านได้ที่จะนั่งแบบดื่ม soft drink หรือว่าแบบว่าเอาของมาไว้แล้วก็ลงเล่นน้ำแล้วก็ขึ้นไปกินข้าวหรือว่าดื่ม soft drink หรือว่าดื่มเครื่องดื่มต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ บริเวณหาดตรงนี้นะคะการอย่างที่บอกว่า เวลา มีนักท่องเที่ยวนี่ไม่เยอะไม่มีความวุ่นวายนะคะแล้วก็มีการเล่นแบบมี วัฒนธรรมไม่มีเสียงดังรบกวนนะคะไม่มี นักท่องเที่ยวก็คือจะ เบาบางตรงจุดนี้เพราะฉะนั้นก็คือเป็นจุดที่ลงเล่นน้ำได้นะคะเพราะว่าน้ำก็ใสเหมือนคล้ายๆหาด ตาแหวนเลยนะคะก็ตรงนี้เป็นหาดแสม นะฮะแล้วก็อาหารตาเยอะมากนะคะ <laughs> ก็ มีให้บริการทั้งห่วงยางนะฮะมีคายักพายนะ และตอนนี้เรานำทุกท่านเดินทางมาเยี่ยมชมหาดต่างๆของเกาะล้านแล้วนะฮะซึ่งหาดต่างๆเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขานะฮะลักษณะหาด จะมีความแตกต่างกันของแต่ละหาดนะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะทุกท่านก็ได้เยี่ยมชมนะฮะ ความสนุกสนานนะฮะแล้วก็ความสวยงามของหาดต่างๆของเกาะล้านแล้วนะฮะซึ่งก็ได้นำทุกท่านเดินทางมายังเกาะล้านจังหวัดชลบุรีนะ EP ต่อๆไปต้องติดตามนะฮะว่า Yingbuarawong จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนมีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยนะคะ